คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีค่ะป้าหยัด
เลย จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ เอฟ ซี หลายแต่หลายท่านค่ะป้าหยัดที่รอคอยตัวเลขความฝันกับป้าหยัดค่ะ
ค่ะ
ก็เผื่อว่าคุณลุงมาเข้าฝันบอกตัวเลขค่ะป้า
จ้า
คุณป้าฝันหรือยังคะงวดนี้
ฟันแล้ว
ฝันเมื่อวันไหนคะป้า
ฟันวันโกน
ฝันเมื่อคืนวันโกน
จ้า
อ๋อ คุณลุงมาเข้าฝันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝันว่ายังไงบ้างคะ
ฟันเห็นแกมาแกไม่เข้าบ้านแกยืนอยู่ในต้นลำดวน
อ๋อ
ข้างหลังบ้าน
ฝันเห็นว่าคุณลุงเดินมาข้างหลังบ้าน
จ้า
มายืนตรงข้างๆต้นลำดวน
ค่ะ
อ๋อ แล้วคุณลุงบอกว่ายังไงบ้างคะ
แกบอกว่ายังไม่ตาย
อ๋อ คุณลุงมาบอกป้าหยัดว่ายังไม่ตาย
ค่ะ
อ๋อ คุณลุงใส่ชุดอะไรคะป้า
แกก็ใส่ชุดเกงขาสั้น
เกงขาสั้น
จ้ะ
อ๋อ
มีแกก็ถือมีดมาด้วยไง
ค่ะ ถือมีดมาด้วย
เออแกก็เดินอย่างนั้นเองเนาะ
อ๋อเพราะว่าปกติแกก็ชอบไอ้ถือมีดเดินเนาะ
แกชอบกันมีดเออแกกันมีดก็คือจ้า
ถือมีดเดินเพราะว่าแกชอบไปเก็บไม้ฟืนเนาะ
จ้า
อ๋อ
แกก็กันไปอย่างนั้นเลย
ค่ะ
แกเคยทำอย่างนั้นเอง
แกก็บอกว่าแกยังไม่ตาย
แกยังไม่ตาย
อ๋อ แต่ไม่ได้บอกตัวเลขบอกป้า
อืมไม่ได้บอกตัวเลขหรอก
อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้บอกตัวเลขทีนี้แกไล่ไล่ให้ไล่แกจะไล่ไล่ไล่แล้ววิ่งกลัวเนาะ
อ๋อ
ก็ไล่แล้วก็กลัวก็วิ่งไปเจอแม่
อ๋อ คือคุณลุงไล่ป้าหยัด
จะไปหลบ
ป้าหยัดก็วิ่งหนี
วิ่งหนีก็ไปเจอแม่ไปหลบอยู่กับแม่
อ๋อ
นี่หลบเสร็จแล้วหลบเสร็จแล้วทีนี้ทาทายาให้เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาผ้าถุงไปปิดให้แม่
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้ให้แม่นอน
อ๋อ ไปเจอแม่แล้ว แล้วแม่บอกว่ายังไงบ้างคะ
แม่บอกว่าให้ทาตรงตูดให้แกด้วยไงก็มันมีหนอนตัวเดียวด้วย
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าตูดของคุณยายก็เป็นแผลกดทับเนาะ
จ้า
เพราะว่าไอ้แต่ก่อนคุณยายตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ยายเสียหลายปีแล้วเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ช่วงที่ยายยังมีชีวิตอยู่นะคะ ท่านผู้ชม คุณยายก็เดินไม่ได้เนาะ
จ้า
นอนอยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็เป็นแผลกดทับเนาะ
จ้า จ้า
ที่ก้นเนาะ
จ้า
แผลกดทับที่ก้นนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ป้าหยัดก็ฝันเห็นคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
คุณยายบอกให้ป้าหยัดเปิดก้นทาแผลให้หน่อยแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ แล้วป้าหยัดได้ได้ทาไหมคะ
ทาเสร็จแล้วก็เอาผ้าถุงปิด
อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้เอาผ้าถุงปิดใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้ก็เดินไปถากหญ้าก็เห็นตาไปยืนอยู่ตรงหน้าตรงตรงที่ถากหญ้าไง
อ๋อ
ยืนอยู่ตรงแกไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ ยืนอยู่ตรงหน้าป้าหยัดที่ว่าป้าหยัดถากหญ้า
ไป จ้า
อ๋อ ไม่ได้พูดอะไรอีก
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ป้าหยัดทำไมไม่ขอตัวเลขกับคุณลุงเนาะ
ก็ไม่ได้คอเนาะเห็นเห็น มองเห็นแกก็ไม่รู้ว่าแกยืนดูนะมัวแต่ถากหญ้านะ
อ๋อเพราะว่าแกก็ไปยืน ดูป้าหยัดถากหญ้า
จ้า
แล้วก็ไม่พูดไม่จา
อืมไม่พูดไม่จาแต่แกยืนตรงนั้นเนี่ยตรงที่
อ๋อ ค่ะ
ตรงที่ทำเหมือนเดิมนะแกก็ยืนตรงนั้นเลย
อ๋อค่ะค่ะตรง
แกยืนตรงสระนะ
จ้า
แกยืนตรงสระ
ตรงสระข้างหลังบ้านเนาะ
จ้าตรงสระข้างหลังบ้าน
เพราะว่า หลังบ้านของป้าหยัดก็มีสระน้ำเนาะแต่ว่าน้ำแห้งเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะคุณลุงก็ชอบไปข้างหลังบ้านเนาะ
แก เออแกยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
เอ๊ะทำไมมายืนตรงนี้อีกวะแกก็ไม่พูดไม่จาเลยทีนี้
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้มาทำให้กลัวบ่แต่ไม่กลัวนะ
ค่ะ
แต่มาทำให้กลัวบ่แต่ไม่กลัวนะ
อ๋อมาทำให้กลัวแต่ว่าคุณป้าไม่กลัวเนาะ
อืมไม่กลัว
อ๋อค่ะ
แกยืนอยู่แต่แกเข้าบ้านไม่ได้เนาะก็แกก็วนไปวนมาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เข้าบ้านไม่ได้เนาะ
อืมเข้าบ้านไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แกยืนอยู่รอบๆนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ไปขอพญาบึ้งกับคุณลุงเหมือนกันเนาะแต่ว่าพญาบึ้งไม่คาบให้เลยป้าหยัด
จ้า อืมอืม
เพราะว่าแอดก็เอาแต่ตัวเลขที่ว่าเห็นกับใบไม้
จ้า
ที่ป้าหยัดเห็นสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ
ก็ต้องพยายามไปดูอีกมันจะขึ้นอีกไหม
ก็ยังไม่รู้แหละป้า
อืม
<laughs> แล้วจะตีเป็นยังไงเนาะทีนี้ป้าหยัด
โอ้กตีเป็นยังไงกตี สี่ศูนย์กับ สองศูนย์
อ๋อป้าหยัดตีได้สี่ศูนย์กับสองศูนย์เนาะ
จ้า
ก็ตรงกับเลขที่เราไป เห็นกับ ไอ้ใบไม้เนาะเมื่อคืนใบไม้ได้สองศูนย์ศูนย์สองเนาะป้าเนาะ
จ้า จ้า
คุณป้าก็ตีได้ตัวเดียวกันเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะเพราะว่า คุณป้าก็ตี ฝันเห็นคุณลุงก็เสียไปแล้วเนาะ
จ้า
คุณแม่ก็เสียไปแล้วเนาะคุณป้าคุณยายนะคุณยายก็เสียแล้ว
จ้าจ้า จ้า จ้า
คุณป้าก็เลยตีเป็นสองศูนย์ศูนย์สอง
จ้า จ้า
แล้วก็ยายผู้หญิงเป็นสี่เนาะ
จ้า
ผู้หญิงเป็นเลขสี่ก็เลยตีเป็นสี่ศูนย์ด้วยเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่วยกันพิจารณาดูนะคะ สำหรับความฝันของป้าหยัดนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะท่านผู้ชม ถ้าเอฟตีเอฟก็ตีเพราะว่า ถ้าเป็นภาษาเขมรเนาะ
จ้า
คือยายให้คุณป้าหยัด เปิดก้นเนาะ
จ้า
เปิดก้นเปิด ก็ตีเป็นแปดก้นก็ตีเป็นแปดนะคะท่านผู้ชมถ้าภาษาทางนี้เนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็เปิดก้นไปแล้วก็มองเห็นนอนหนึ่งตัวเนาะ
จ้า
นอนแอดก็ตีเป็นนอนก็หนึ่งค่ะป้า
จ้า
แอดก็ตีเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะอันนี้แอดตีโดยส่วนตัวแอดเองค่ะป้าเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
จ้า เอฟ ซี จะตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะสำหรับความฝันของป้าหยัดนะคะ
จ้า จ้า
แอดเชื่อว่าก็ไม่แน่ค่ะป้าเผื่อว่ายายจะมาให้โชคก็เป็นได้เนาะ
จ้า
ทั้งยายทั้งคุณลุงฝันแม่นนั่นแหละ
จ้า
อาจจะไม่มาให้โชคก็เป็นได้แต่ว่าเขาจะมาให้ปัญหาเราตีเนาะ
จ้า
เขาไม่ได้บอกเป็นตัวเลขอ่ะป้า
จ้าให้เอฟทางนู้นช่วยตีด้วย
อ๋อให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ให้ท่านผู้ชมช่วยกันตีความฝันของป้าหยัดด้วยนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ
จ้า จ้า โอเคปรับไอ้เบิกตะปุกเบิกตู้ก็ขึ้นตึงเก่าก็เรียบตะเมาไอ้เกิด
อ๋อ อุ้ยถ้าฝันแบบนี้แอดว่าตัวเลขมันน่าจะใช่น่าจะเข้าค่ะถ้าฝันเห็นนอนเป็นแผลเปื่อยเนาะ
จ้า จ้า
ก็เหมือนยายก็จะเป็นแผลที่ก้นเปื่อยนะคะแล้วก็มีหนอนด้วยเนาะ
จ้า จ้า
ถ้าฝันแบบนี้มีโชคแน่ๆค่ะป้าหยัด
จ้า
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนค่ะป้าเนาะ
ไม่รู้มัน มันจะมาตัวไหนอัดไม่ถูกไปช่วยก็เออก็ช่วยตีกัน
ตีไม่ถูกเนาะ ป้าหยัดก็ตีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะเอาป้าหยัดโชว์ให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี ดูหน่อย
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขความฝันของป้าหยัดนะคะอ๋อ ค่ะ เลขความฝันของป้าหยัดนะคะท่านผู้ชมป้าหยัดก็ตีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่และก็สองศูนย์ศูนย์สอง อันนี้แปดหนึ่งหนึ่งแปดคือแอดตีนะคะปูกก็แปด ปูกแปลว่าก้นเนาะ
จ้า
ก้นแปลว่าแปดนอนแปลว่าหนึ่งแอดก็ตีเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ป้าหยัดก็ตีเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยนะคะเพราะว่าคุณลุงมาบอกว่าคุณลุงยังมีชีวิตอยู่เนาะ
จ้า จ้า
ป้าก็เลยตีเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
จ้า
อ๋อวันนี้ก็ตีให้สี่ชุดนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะเนาะ ก็ฝันเมื่อคืนวันโกนเนาะ
จ้า
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาล่ะคะป้า
ไม่ได้ฝัน
เมื่อคืนเมื่อคืนก็เป็นวันพระเนาะ
จ้า
อ๋อไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันแต่เจออะไรคะคุณป้า
แต่เจอตาแกเดินมาตะเคาะ ประตูนะ
อ๋อได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงแต่ไม่ได้ฝันแต่
อ๋อ
เห็นเขาเขามาจริงๆ
เขามาจริงๆมาหาจริงๆมาเคาะประตูเรียกเนาะ
มาหาจริงๆมาเคาะประตูแต่นึกว่า ร้านนึกว่าแต่อะไรนะไปเปิดประตูดูมีไม่มีอะไรเลย
อ๋อคือหลานก็ได้ยิน
ได้ยิน
คุณป้าก็ได้ยิน
โอ้ได้ยินแป๊บเดียวมันก็ไปเปิดประตู
อ๋อเพราะว่า
ตอนที่ดูหนังช่องเจ็ดนะ
อ๋อเพราะว่าคุณป้าก็อยู่กับหลานสองคนเนาะเพราะว่าลูกๆก็กลับไปทำงานหมดแล้วเนาะ
จ้า จ้านอนอยู่ข้างนอกคนเดียว
อ๋อ
แต่ ร้านนอนอยู่ในห้อง
หลานนอนอยู่ในห้องก็ได้ยินแล้วก็ป้าหยัดก็ได้ยิน
จ้า จ้า
แต่ว่าคนที่มาเปิดประตูก็คือหลานมาเปิด
จ้าเปิดประตูไม่เห็นอะไรเลย
พอเปิดประตูไปไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไร
แต่ได้ยินเสียงเคาะประตูเนาะ
จะได้ยินเสียง
อ๋อ ต้องเป็นคุณลุงแน่ๆเนาะป้าหยัดเนาะแต่ว่าคุณลุงก็ไม่ได้เรียก
จ้าจ้าจ้า ไม่เรียก
อุ้ยทำไมมาแล้วก็ไม่ยอมบอกตัวเลขเนาะคุณป้าเนาะ
โอ้ยไม่บอกเลยไม่บอกเลย
เมื่อคืนก็พากันไปขอกับพญาบึ้งเนาะ
จ้า
พญาบึ้งก็ไม่คาบให้อีกนะคะท่านผู้ชม
เออ ไม่รู้
แบบเขาให้แต่ปัญหามาเนาะให้เราตีเอาเองอ่ะป้า
ให้ตีเอาเองมันก็ ตีไม่ถูกอีกอ่ะ
อ๋อค่ะ
ให้ตีเหมือนสองเก้าเก้าสองมันจะถูก
โอ้ช่วงนั้นที่ประหยัดฝันว่ายายเจ้าที่บางโบกเนาะ
เออ น่า
สองเก้าเม็ดเดียวเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยงวด
ให้บอกอย่างนั้นอยากให้ให้มาบอกอย่างนั้นเลย
อ๋อ อ๋ออยากอยากให้มาบอกแบบนั้นเนาะ
จ้า
มาบอกเป็นตัวเลขไปเลยเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ฝันฝันเห็นคุณลุงนั่นแหละแต่ว่า
จ้า
คุณลุงไม่ได้บอกตัวเลขมาหา
ไม่ได้บอกตัวเลขแต่บอกว่าแกยังไม่ตายแค่นั้นเอง
คุณลุง อ๋อค่ะคุณลุง มาบอกว่าแกยังไม่ตายนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะคะ
จ้า
อ๋อ
ทีนี้ไม่รู้อัดเอายังไงก็อัดอัด
ก็ ช่วยกันพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของป้าหยัดเนาะ
เออช่วยกันตี จ้า
เพราะว่าป้าก็ตีให้แล้วเนาะ
จ้า
อ่ะคุณป้าบอก เอฟ ซี ชัดๆอีกรอบค่ะว่าตีเป็นตัวไหนได้บ้างอ่ะโชว์อีกรอบเนาะ
อืม อ๋อ
เพราะว่า
ตีเป็น เออตีเป็นสี่ศูนย์กับสองศูนย์
เออ อ๋อประหยัดก็ตีเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่กับสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
จ้า จ้ากับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าประหยัดตีได้สามชุดเนาะ
จ้า
แล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแอดเป็นคนตีเองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าป้าก็บอกว่ายายเปิด ให้ป้าหยัดเปิดก้นเนาะ
จ้า
เบิกตะปูถ้าภาษาเขมรนะครับ ก็ยายบอกว่าให้ ให้เปิด ก้นทาแผลให้หน่อยนะคะ
จ้า
เปิดก้นก็แปลว่าเบิกตะปูเรียบตะเมาออยลาเจเนาะ
น้องไห้แก
แล้วพอเปิดไปก็เห็นหนอนหนึ่งตัวตัวใหญ่เนาะ
เย็บจะมาอ๋อ จ้าจ้าเคยเป็นเกามุยแล้วเนาะ
อยู่อยู่ที่ปากแผลใช่ไหมคะ
จ้า
โอ้ยถ้าฝันแบบนี้จะมีโชคแน่ๆค่ะป้าหยัด
เกาเน่เมียน เวียเมียนเป็นเกาห้องเตียนเอาเวียเมียนเอ้ยแบบ เวียเราคุณตุ้ยเวียนะ
อ๋อ อ๋อนอน
เกา หอย
นอนที่ว่ามีหางด้วยเนาะ
จ้า
อ๋อแล้วก็ตัวใหญ่
เวียทมก็เกิดเป็นตุ้ยเนาะ
อ๋อใช่แอดว่านอนก็เป็นหนึ่งปวกก็แปด
อ๋อ อ๋อ
ตะปูกตะปูกแปลว่า ก้นก้นแปลตีได้เป็นเลขแปดนะคะแอดก็เลยตีให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ
อืม จ้า จ้า
ก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแล้วก็บ้านเลขที่ของป้าหยัดคือ
จ้า
สี่สิบเอ็ดทับสี่ นะคะ
จ้าสี่สิบเอ็ดทับสี่
ถ้าชอบบ้านเลขที่ก็จัดตามได้เลยเนาะป้าหยัดเนาะ
จ้า
เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เขียนให้เมื่อกี้เพราะว่าถ้าเขียนลงไปก็ตัวเลขก็จะหลายชุดหลายตัวนะ
<laughs> หลายชุดหลายตัว
นะคะป้า <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะคะ
อะไรแต่ชอบเนาะ จ้า
ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะเผื่อว่าคุณลุงจะมาให้ปัญหาให้เราตีเป็นตัวเลขก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปกับความฝันของป้าหยัดนะคะเนาะป้าเนาะ
จ้า จ้า
อ่ะป้าเอาลงได้แล้วอืมก็งวดนี้มั่นใจไหมเนาะป้าหยัด
นี่มั่นใจอะไรนี่ชนะ
โอ้ป้าหยัดชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
อ๋อ อันนี้ชอบนี่
อ๋อบอก เอฟ ซี ได้เลยค่ะ
ค่ะชอบไอ้สองศูนย์ศูนย์สอง
อ๋อป้าหยัดชอบสองศูนย์ศูนย์สองมากที่สุดเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะป้าหยัดก็เน้นให้สองศูนย์ศูนย์สองนะคะท่านผู้ชมเม็ดเดียวเนาะ
จ้า
ชอบที่สุดเนาะ
ชอบที่สุด
ภายในสี่ตัวนี้คือชอบสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
จ้า
ค่ะป้าหยัดก็เน้นให้แล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็รีบจัดนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะป้าเนาะ
จ้า
ค่ะก็อยากจะให้ป้าหยัดอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะอวยพรกีละ
จ้าจ้าโอ้โอ้
อวยพรกี
โอ้ยพรโอ้ยรัวสิเกิดเนิดเมียนจุบตังตักเมียตุตราก็โอ้ยบ้านรวยรวยต่อตะมุกติดนะ
อ๋อ ค่ะ
ใจนะ
ป้าหยัดก็อวยพร
ตัวโอ้ยบ้าน จ้าเออ
ให้เอฟ ซี แล้วเนาะ
จ้า
ขอให้
ขอ
ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆไปด้วยกันเนาะ
ลาบ ไปด้วยกันตลอดชีวิต
ขอให้โชคดีไปด้วยกันตลอดชีวิตเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณป้าหยัดมากๆนะคะที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง
จ้า
channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ
จ้า
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของป้าเข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะป้า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณป้ามากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ